เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ดรวรพล โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วอาจารย์ได้ชี้เห็นนะครับว่าทิศทาง เศรษฐกิจของไทยในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ยังพอไปได้ แม้ว่าเครื่องยนต์หลายเครื่องจะเดินไม่ดีหรือเกือบจะดับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาคการส่งออก ภาคการลงทุนภาครัฐ หรือว่าการบริโภคภายในประเทศ แต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนอย่างมากในการช่วยพยุงเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ซึ่งก็มีหลายอย่างที่จะต้องเร่งรีบแล้วก็เร่งแก้ปัญหาโดยเฉพาะเมื่อมีรัฐบาลใหม่เข้ามานะครับ ช่วงนี้เราจะมาติดตามเรื่องของ การลงทุน เรื่องของการค้าระหว่างประเทศกันบ้างนะครับ มีการจัดอันดับความสามารถทางด้านการแข่งขันของประเทศนะฮะ ประเทศไทยล่าสุดเนี่ยการจัดอันดับในปีนี้ซึ่งจัดโดย ไอ เอ็ม ดี นะฮะ สถาบันพัฒนาระหว่างประเทศเนี่ย อันดับขึ้นมาดี ตรงนี้จะมีส่วนช่วย ในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจของไทยอย่างไรบ้างหรือเปล่านะครับ ไปติดตามเรื่องนี้กับอาจารย์ดรวรพลกันครับ
ครับ ก็ก็เป็นข่าวดีโดยรวมๆแต่ถ้าดูตัวเลขให้ละเอียดลงไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ก็จะพบปัจจัยที่ มันมันไม่ดีแล้วต้องแก้ไขจริงๆเพราะมันจะถ่วงระยะยาวต่อไป คือในกระบวนการวัดความสามารถ ในอดีตเนี่ย เราก็ใช้วิธีการก็เรียก comparative advantage หมายความว่า เป็นหลักเศรษฐศาสตร์อันหนึ่งก็คือ ก็ผลิตตามทรัพยากรที่เรามี
ครับ
นะครับส่งเสริมประเทศไหนผลิตตามทรัพยากรที่มีก็ก็ผลิตเอามาขายคนนั้นก็ได้เปรียบเขาขายของได้มาก ประเทศที่มีทรัพยากรประเภทไหนก็มาผลิตมาขายแลกเปลี่ยนกันก็เกิดตลาดการค้าขึ้น แต่ปรากฏว่าจุดอ่อนก็คือว่า ทุกประเทศไม่มีไอ้เขาเรียกว่าทรัพยากรตั้งต้น เท่ากัน
อืม
ภาษาชาวบ้านเรียกว่าทรัพยากรตั้งต้นที่เรามีทุนทุนของเราอยู่หรือถ้าภาษาวิชาการเรียก endowment endowment คือ ทรัพยากรตั้งต้นทรัพยากรเริ่มต้นที่เรามีอยู่ไม่เหมือนกันบางประเทศไม่มีบางประเทศมี นะครับอันนี้ตัวอย่าง นะครับบางประเทศเป็นเกาะเฉยไม่มีอะไรเลยไม่มีทรัพยากรสักอย่างเนี่ยเขาก็ลำบาก งั้นก็มีแนวความคิดใหม่ เรียกว่าเราสามารถสร้างความสามารถ ที่จะแข่งขันคนอื่นได้ วิธีสร้างมี นะครับงั้นไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องทรัพยากรตั้งต้น นะครับไม่มี endowment ก็ทำได้ อย่างตัวอย่างที่เราผมจะพูดต่อไปเขาใช้วิธีไหนรู้ไหม เขาก็เสนอวิธีการที่จะแก้ไข พูดง่ายๆเราสามารถสร้างความสามารถของประเทศเราได้ ให้แข่งขันคนอื่นได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีทรัพยากรตั้งต้นเท่าไหร่ หรือเป็นถ้ามีก็ดีแต่ไม่ขึ้นอยู่เช่นหนึ่งใช้หลัก แนวความคิดของเรียกว่า วิธีการนะวิธีหนึ่งเช่น cost leadership แข่งขันทำให้ต้นทุนการผลิตเราถูกที่สุดให้ได้ เราก็จะสู้ตลาดโลกได้นี่คือการเริ่มต้นของจีน จีนเป็นโรงงานของโลกเลยเพราะด้วยความสามารถในการผลิตมีแรงงานมากผลิตได้ถูกมากแข่งขันที่ตลาดโลก เป็นช็อตแรกก่อน แต่จีนไม่หยุดนะครับ เอาเงินเข้ามาพัฒนาประเทศปรับปรุงเทคโนโลยี กับตัวให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อันที่สอง วิธีการที่สองในการสร้างความแข่งขันก็คือสร้างความแตกต่างให้ได้ เราอาจจะผลิตเหมือนกับคนอื่นเขาตู้เย็นแล้วก็ผลิตเครื่องซักผ้าก็ผลิตแต่เราสร้างความแตกต่าง นะครับขายไม่ถูก จะขายแพงขายถูกก็แล้วแต่กรณีแต่ขอให้มีความแตกต่างก็จะมีคนสนใจเรามากขึ้น นี่คือการเริ่มต้นอันที่สอง ตัวอย่างเช่นอันนี้ก็คือ บริษัทจีนจำนวนไม่น้อยในยุคต่อมาก็ปรับปรุงดีขึ้นเช่นขายเครื่องซักผ้าขายเครื่องอุปกรณ์ ใช้งานในบ้าน home appliance ทั้งหลายที่เรียกว่าอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าในบ้านทั้งหมดพัดลมทีวี ตู้เย็นเครื่องซักผ้า เช่นไฮเออร์เป็นตัวอย่าง จากของถูกก็เริ่มปรับปรุงให้แตกต่างสวยงามขึ้นเลยก็นี่คือการเกิดครั้งที่สองของไฮเออร์เสี่ยวมี่ตามมาแบบนี้ ของก็เริ่มมีราคาขึ้นแต่งตั้งแต่งตัวให้สวยงามขึ้น ขั้นที่สาม เรียกว่าถ้าสามารถพัฒนานวัตกรรมได้ innovation ถ้าคิดสิ่งใหม่เหนือกับใครเพื่อเลยนี่คือการเกิดของอเมริกาหลายเรื่อง เช่นสมาร์ทโฟน Apple เป็นตัวอย่าง ผลิตสินค้าที่สุดยอดมากมาย iPhone ขึ้นมาคุณภาพเหนือชั้นกว่าทุกคน ใครไม่มีใครเลียนแบบได้เลยเพราะเทคโนโลยีเหนือชั้นปฏิวัติ นวัตกรรมใหม่หมด ราคาก็พรีเมียม สี่ห้าหมื่นบาทคนก็ต้องซื้อเพราะมันของมีประโยชน์ใช้มากเห็นไหมนี่ตัวนวัตกรรม จีนก็ใช้วิธีการนี้หลังจากเริ่มมีเงินเหลือก็พัฒนาตัวเอง เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ไทยก็เริ่มพัฒนาของที่ เป็นใหม่ๆได้แล้วหลังจะมีเงินแล้วเห็นไหมนี่คือตัวอย่างอันที่สี่ วิธีการที่สี่คือการสร้างในการแข่งขันก็คือการสร้างผลิตภาพ productivity แปลว่า สามารถผลิต ได้ผลผลิตมากกว่าคนอื่นเขา
ครับ
ได้ดีกว่าคนอื่นเขาได้มากขึ้นเขาก็คือการสร้างคนให้เก่ง การสร้างคนเก่งเมื่อไหร่เนี่ยมันผลิตของได้ดีขึ้นทำอะไรดีขึ้นนี่คือการสร้างประเทศสิงคโปร์สิงคโปร์ไม่มี
ครับ
ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่างทรัพยากรไม่มีไม่มี endowment ไม่มีทรัพยากรตั้งต้นเลยแต่เขาสร้างคนอย่างเดียวให้คนเก่ง มหาลัยเขาชั้นนำของโลก top ยี่สิบห้าของโลกมหาลัยของเขาการศึกษาเขาทุ่มเทมากเพื่อให้คนเก่งเทคโนโลยีโน้ตฮาวต่างเขาก็เลยกลายเป็นประเทศที่มีสภาพสูง สิงคโปร์เลยกลายเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันของมีความสามารถในการแข่งขันระดับโลกอันดับที่สี่ของโลกฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากไม่มีทรัพยากรเลยแต่เขาสามารถพัฒนาคือทฤษฎีแนวความคิดของ
ครับ ครับ
การสร้างความสามารถในการแข่งขันเนี่ย มันมีวิธีทำ ไม่จำเป็นและไม่ต้องกังวลว่าเรามี endowment น้อยมากแค่ไหนถ้าเราทำถูกวิธีก็ทำได้
ครับ อ่าอ่า
จีนมี endowment มากเขาก็ทำวิธีของเขาและเขาก็แข่งขันขึ้นมาได้มากมายเขามีทีนี้ผมก็เลยอยากจะดูว่าเราเนี่ยมีทั้ง endowment เราก็มีทรัพยากรตั้งต้นไม่น้อย
อืม
เราก็มีหลายอย่างพอสมควรแต่ทำไมเรายังอยู่ข้างหลังเป็นเพราะอะไร ตัวเลขที่ดีมีเยอะแยะผมไม่พูดถึงเราดีในในกระบวนการพิจารณาความน่าแข่งขันเนี่ยเขาดูประมาณห้า ประมาณสี่เรื่องใหญ่
ครับ
เรียกว่าสภาพสมรรถภาพสมรรถภาพของเศรษฐกิจโดยรวม สมรรถภาพแปลว่า เรียกว่า สมรรถสมรรถภาพของเศรษฐกิจโดยรวมเช่น เศรษฐกิจเป็นยังไงโครงสร้างเป็นยังไง การลงทุนเป็นยังไงของรัฐบาลของเอกชนของต่างประเทศมาลงทุนประเทศไทยประเทศไทยเป็นที่นิยมของต่างประเทศมาลงทุนไหม มีเงินทุนต่างประเทศมากพอไหมอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะประเทศที่มีสมรรถภาพดีๆเนี่ยก็จะมีคนมาลงทุนเยอะแยะนะครับเป็นประเทศที่มีโครงสร้าง ทางเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยดี มีการจ้างงานที่ดี มีการควบคุมเงินเฟ้อได้มีลงทุนต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ สูงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือสมรรถนะ ของเรานี่คือข้อแรกที่เขาดูนะกลุ่มที่สองที่เขาดูคือประสิทธิภาพของภาครัฐบาลเป็นยังไง กับฐานะการคลังภาษีกฎหมายธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการบริหารต่างๆทางเศรษฐกิจสังคมของรัฐบาลเป็นยังไงบ้างอันนี้ข้อที่สองที่กลุ่มสองดู ข้อที่สามเขาดูการประสิทธิภาพของภาค ธุรกิจเก่งไหม บริหารเป็นไหมตลาดแรงงานเป็นยังไงนะครับมีคุณภาพพอไหมอันที่สี่โครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานมีสองแบบกายภาพ
ครับ
กับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการศึกษาสุขภาพสิ่งแวดล้อม เป็นต้นทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้ตัวเลขตีออกมาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบตัวชี้วัด
ครับ ครับ
แต่แบ่งได้สี่กลุ่ม แต่ทั้งหมดมันสองร้อยห้าสิบตัวชี้วัดปรากฏว่าตัวที่หนึ่ง สอง สามผมไม่พูดถึงเอาเป็นว่า
อ่า
ตัวที่สี่เนี่ยเป็นส่วนที่เราแย่มาก
ครับ
ก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ทั้งหลายเนี่ยถ้ากายภาพ เราก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
แต่ที่เกี่ยวกับส่วนสำคัญมากที่เราแพ้มากคือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะครับเราแทบจะไม่มีอันดับเลยนะ นะครับเรียกว่าอยู่ข้างหลังๆเลยนะครับ อย่างด้าน
แล้วก็การศึกษาใช้ระบบการศึกษา
พื้น การพื้นพื้นฐานทางเทคโนโลยีอยู่ที่สามสิบเก้านะจากประเทศที่จัดอันดับหกสิบสี่ประเทศ
อืม ครับ
ด้านสุขภาพด้านสิ่งแวดล้อมอันดับห้าสิบสามนะครับจากหกสิบสี่ประเทศด้านการศึกษาเนี่ยนะครับห้าสิบสี่จากหกสิบสี่เนี่ยเกือบจะโบ้ยแล้วนะครับ
อืม อืมอืม
นะก็มาดูว่าปัญหาอะไรการศึกษาเขาดูละเอียดละเอียดว่าอ๋อเป็นเรื่องการ แคลนการขาดแคลนแรงงานที่มีกลุ่มทักษะ การศึกษามีคุณภาพไม่ดีพอเพียงไม่สามารถเสนอสนองต่อการพัฒนาเศรษฐกิจได้คุณภาพการศึกษาด้อย เรียนมาจบมาแล้วทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับเขาเรียกว่าความสามารถของการจบ การศึกษาของเราเนี่ยคุณภาพด้อยนะครับ
ครับ
นะ ในเรื่องการพัฒนาความสามารถในการทำงานอะไรเป็นต้นและที่สำคัญก็คือยังขาดแคลนบุคลากรระดับ
ครับ
มีความสามารถในเชิงบริหารด้วย
ครับ
จัดการการงานบริหารธุรกิจเนี่ยด้อยนะครับนี่มีคุณภาพด้อยพูดง่ายๆเราได้สร้างคนเนี่ย ไม่ค่อยเกิดผลสำเร็จ
ครับ
ก็เลยมีส่วนทำให้การศึกษาเราถูกวัดออกมาเนี่ยห้าสี่การวัดนี่เขาเซอร์เวย์ทั่วโลกนะครับ
ครับ
เขาต้องการคำบ่นจากผู้ประกอบการ จาก หลากหลายมากเลยบ่นมาอย่างไงบ้างเขาเขาเขา survey ไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ปรากฏว่าแต่ละประเทศเขาก็เขียนมาของเรานี่โดนบ่นมากโดนพูดถึงมากเรื่องคุณภาพของคนทักษะวิชาชีพของคนคุณภาพการศึกษานะครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้อยมาก
ครับ ครับ
ไม่มีพื้นฐานรองรับเหล่านี้เป็นต้นเราจะทำยังไงดีนะครับผมว่าอันนี้เป็นจุดใหญ่แล้ว ต้องรีบแก้ถ้าไม่แก้เนี่ยมันจะกระทบตัวอื่นต่อไปเช่น
ครับ ครับ
การลงทุนต่างประเทศที่ลงทุนไทยเนี่ยก็อาจจะชะลอลงเพราะว่าเขาอาจจะต้องย้ายไปที่อื่น ตัวเลขข้างๆบ้านเราดีกว่าเรานะครับ สิงคโปร์ดีกว่าเรามากอยู่แล้วแต่ข้างๆบ้านเนี่ยกำลังขึ้นมาคือเวียดนาม ถ้ามันดีเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็อาจจะย้ายไปที่อื่นนะเพราะฉะนั้นคนนี่คือปัจจัยประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขามุ่งอันนี้เป็นหลัก
ครับ ครับ
มุ่งอันนี้เป็นหลักเขาจึงไม่มีทรัพยากรทั้งอย่างเกาะก็เล็กนิดเดียว นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มี endowment เลยนะครับ
ครับ
น้ำท่ายังซื้อเขาหมด ผักผลไม้ก็ซื้อเขาหมดเขาต้องใช้วิธีการอย่างไรสร้างคนอย่างไรให้เก่งให้ได้
ครับอาจารย์ครับ
เมื่อสร้างคนเก่งแพลตฟอร์มเวทีเก่งคนก็มา
สิงคโปร์เนี่ยอยู่อันดับสี่ล่าสุดเคยอยู่อันดับหนึ่งเขาก็ร่วงลงนะฮะ ฮ่องกงคืออยู่อันดับสองตอนนี้ก็อยู่อันดับเจ็ด
ครับ
จีนอยู่อันดับสิบสี่ตอนนี้อยู่อันดับประมาณ
ครับ
อ่าสามสิบได้นะอาจารย์
ครับ
อันดับยี่สิบกว่านะจีนนี่อยู่ยี่สิบกว่า
ครับ
ตรงนี้ก็เรียกว่า อาจจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจหลายอย่างปัญหาหลายอย่างทำให้เขาอันดับร่วงลงของเราเนี่ย ปีก่อนอยู่สามสิบสามปีนี้อยู่สามสิบถือว่าดีขึ้น
สามสิบ
แต่เราเคยสูงถึงอันดับยี่สิบห้านะอาจารย์เราดีเคยดีกว่านี้มากเลยเราคงต้องพัฒนาอีกเยอะเลยใช่ไหม
ดีขึ้น ครับดีมาก ครับ ใช่ครับใช่ครับ คืออย่างที่ผมกล่าวถึงสิงคโปร์เนี่ยอันดับ สี่ เขาก็อยู่หนึ่งในสี่มาตลอดนะครับบางปีเขาก็หนึ่งบางทีก็สองอ่าบางทีก็สี่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพโดยรวมๆแต่ประเทศเล็กนิดเดียว ทฤษฎีของผมก็คือบอกให้ทราบว่า ความสำเร็จในการที่แข่งขันได้เนี่ย มันอยู่ที่วิธีทำ อยู่ที่การจัดการอยู่ที่การบริหาร
อืม
ซึ่งเราใช้ได้สี่ห้าเรื่องเอามาใช้ได้เลยนะครับเช่น cost leadership ซึ่งตัวอย่างประเทศจีนใช้แล้วสำเร็จมาแล้วเน้นเรื่องต้นทุนผลิตให้ถูกให้ได้
อืม อืม
ใช้ประโยชน์จากแรงงานที่เขามีอยู่มาก สร้าง และเขาก็ใช้เงินที่ได้จากการค้าขายส่งออกครั้งแรกๆเนี่ยมาพัฒนาต่อไปที่สองสร้างความแตกต่าง differentiation นะพูดง่ายๆทฤษฎีว่าด้วยการสร้างและแข่งขันมีหลายหลายเรื่องมากแต่ผมขอสรุปเพียง
อืม
สามสี่ เรื่องก็คือหนึ่ง ต้นทุนเป็นผู้นำในเรื่องต้นทุนให้ได้สองเป็นผู้นำสร้างความแตกต่างในสินค้าให้ได้สามเน้นการเป็นนวัตกรรมให้ได้ สี่ เน้นผลิตภาพให้ได้
อืม
ผลิตภาพนี่เป็นตัวอย่างในสิงคโปร์ไม่มี endowment ไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ใช้คนมีคุณภาพทำงานทำงานสำเร็จมากมายเกิดขึ้นนะครับประเทศอื่นก็มีครับสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมก็เป็นหนึ่งใน top ห้า top สิบของเขาของโลกเราเนี่ยเขาเทคโนโลยี นะครับนวัตกรรมสูงนะครับประเทศ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีนวัตกรรมสูงมาก เน้นส่งเสริมการสร้างคนมีคุณภาพเพราะคนมีคุณภาพก็มีความสามารถในการคิดค้นสิ่งใหม่ นะครับ สิ่งใหม่ที่ว่าไว้มากมายหลากหลายนะครับเป็นที่
ครับ
ผลิตเครื่องมือแพทย์ ผลิตยาของโลกนะครับ ทั้งที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่เคยผลิตยาเลยไม่ได้ในอดีตมาก่อนเลย
ครับ
นะครับสี่สิบสองสงครามโลกนี่ยังไม่เก่งเลยนะแต่ก็ทุ่มเทมากมายจนกระทั่งเขากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำผลิตตัวแทนตัวนี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมอาหารยาอยู่ที่
ครับ
อยู่ที่ประเทศนี้เพราะมีคนพร้อมมีนักวิทยาศาสตร์พร้อมนะครับมีการแพทย์ที่ดีนะครับแล้วก็กลายเป็นศูนย์กลางการผลิต ของยากๆหมดเครื่องมือแพทย์ยาเป็นตัวอย่างก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวอย่างนะครับ
ที่น่าสนใจอาจารย์ครับ เดนมาร์กปีนี้มาอยู่อันดับหนึ่งไอร์แลนด์อยู่อันดับสอง
ครับ
สองประเทศนี้ค่อยไต่ขึ้นมาเคยอยู่อันดับสิบกว่าอันดับต่ำกว่าสิบนะฮะแล้วก็ขยับเป็นอันดับหนึ่งกับสองเนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรถึงได้ก้าวขึ้นมาได้ถึงวันนี้ฮะ
ครับ เดนมาร์กเดนมาร์กคล้ายกันกับสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ใช้กระบวนการนักวิทยาศาสตร์กระบวนการสร้างเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับประเทศเขาเล็ก
ครับ
นะครับ เดนมาร์กนี่นะครับค้าขายเก่งนะครับ
อืม
นะฮะเราคงได้ยินชื่อมานานเดนมาร์กเนี่ยครับค้าขายเก่งแต่เขาเน้นนวัตกรรมเน้นความคิดสร้างสรรค์เน้นวิทยาศาสตร์เน้นการศึกษาการศึกษาเขาดีมากนะครับถ้ามีโอกาสไปไปพบมหาลัยโรงเรียนเขาเนี่ยจะรู้ว่าเขาเน้นวิจัยค้นคว้ามากนะครับแล้วเขานำวิจัยค้นคว้านำมาสู่ผลิตภาพและนำไปสู่ผลิตผล
อืม
นะครับพัฒนาให้มันมีคุณภาพสองดีขึ้นเรื่อยๆไอร์แลนด์ก็เก่งมากเรื่องการแพทย์นะครับ ถ้ามีโอกาสไปดูการแพทย์ไอร์แลนด์เนี่ยจะตกตะลึงนะครับก็เขาก็มีความสามารถพิเศษในเรื่องพวกนี้มากเขาเน้นนวัตกรรมเน้นการค้นคว้าเน้นการแพทย์ชั้นสูงมากๆนะครับมีการแพทย์ที่ดีมากถ้าใครมีโอกาส ไปศึกษาที่นั่นจะรู้ว่าการแพทย์เขาดีมากอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของประเทศสามสิบประเทศสวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์กไอร์แลนด์นี่พวกนี้เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์หมดนะครับเนเธอร์แลนด์อีกประเทศหนึ่งก็เก่งทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งการค้าอะไรหมดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันสร้างได้ นะครับ แนวความคิดของการสร้าง ความสามารถในการแข่งขัน เรียกว่า competitive advantage ที่ว่าไว้เนี่ยทำได้ครับหลายวิธีครับซึ่งเราก็ ต้องสอนกันในห้องเรียนมากมายนะครับวิธีแรกที่เราพูดถึงแล้วก็คือทำยังไงให้ต้นทุนเราชั้นนำให้ได้เป็นนำเป็นผู้นำในต้นทุนให้ได้ นะครับสองเรื่องการคิดแตกต่างการสร้าง product ที่ต่างแตกต่างมาให้ได้สามนวัตกรรมสี่เรื่องประสิทธิภาพนะครับของเราที่ทำยังไง เราต้องเน้นเรื่องนี้มากเพราะว่าถ้าดูให้ลึกลงไปแล้วปรากฏว่าเขาวิเคราะห์ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกว่า indicators แบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มด้วยกันที่ผมกล่าวถึงกลุ่มที่เราวีคมากคือกลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน กายภาพเราพอไปได้แต่ยังขาดแคลนหลายเรื่องแต่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้านสุขภาพด้านการศึกษานี่เราด้อย สุขภาพการศึกษาการศึกษานี่เราด้อยมากครับเกือบบ๊วยเลยนะห้าสิบสี่ นะครับห้าสิบสี่จากหกสิบสี่ประเทศที่เขาจัดอันดับกัน เรียกว่าอันนี้เราดูเฉพาะสิ่งที่เราด้อยๆแล้วกันนะสิ่งดีเราไม่ต้องพูดละสิ่งที่ด้อยๆเนี่ยก็คือเรื่องสายเทคโนโลยีอันดับก็สามสิบเก้าก็ป้วนเปี้ยนอยู่สามสิบเก้า สี่สิบมาตลอดไม่ได้ดีขึ้นกว่านี้เท่าไหร่จากหกสิบสี่ประเทศที่เขาจัดกันมานะครับ เอาละนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขในเรื่องการศึกษาเรื่องพัฒนาคนเรื่องการสร้างคนให้มีคุณภาพสร้างคนให้มีความสามารถทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สร้างคนให้มีความสามารถในการคิดค้นนวัตกรรมต้องสร้างเวทีสร้างโอกาสให้สิ่งที่เขาคิดขึ้นคิดขึ้นมาได้เนี่ยนำไปสู่การเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าให้ได้มันถึงจะมีผลตอบแทนกลับคืนมาวิจัยใช้เงินมากมายผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ต้องสามารถ commercialize ได้แข่งขันได้นำรายได้เข้ามาให้แก่ผู้ผลิตและนำรายได้เข้ามาให้แก่นักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นด้วยเช่นค่าธรรมเนียมค่า royalty fee ค่าธรรมเนียมต่างๆเป็นต้นงั้นผมคิดว่าเราต้องทุ่มเทเรื่องนี้มากว่าเราจะทำยังไงต่อไปจากจุดนี้ผมคิดว่าอยากจะฝากเป็นการบ้านไว้ว่าต้องทุ่มเทจริงๆไม่งั้นเราจะแข่งขันกับใครไม่ได้มันก็นำมากลับมาสู่เครื่องยนต์อื่นๆที่เราจะอ่อนแอหมดเพราะถ้าจุดที่เราแพ้คือแพ้ตรงนี้ถ้าตรงนี้เราไม่แข็งแรงขึ้นเครื่องยนต์เราก็จะอ่อนแอหมดเครื่องยนต์ภาคประชาชนก็อ่อนแอรายได้ก็ไม่มีเพราะคนไม่มีคุณภาพงานที่ดีไม่มีทำอุตสาหกรรมไม่การลงทุนอุตสาหกรรมดีๆไม่ยอมมาเพราะไม่มีคนพอนะอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ก็ไม่ไม่อยากมาอยู่เมืองไทยเพราะมาแล้วไม่มีคนมีคุณภาพจะทำงานให้เขาได้นะทุกอย่างก็ไปหมดส่งออกก็ไม่รู้จะสินค้าอะไรดีไปขายคนทั่วโลกมาสินค้าเรา
ครับ
ไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ขายของโภคภัณฑ์อยู่อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับรัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้ก็จบนะครับอันนี้ต้องทุ่มเทก็หวังว่าเป้าหมายหลักที่ต้องทำให้ได้ก็คือต้องทุ่มเทเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเราเติบโตให้ได้สองมีเสถียรภาพให้ได้สามต้องยั่งยืนให้ได้สี่สุดท้ายต้อง inclusive แปลว่าทุกคนมีโอกาสได้รับประโยชน์เท่าเทียมกันด้วยคือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับก็หวังว่าเราจะได้
ได้ครับ
growth stable และก็ sustainability
ครับ
และหวังว่า inclusion นะครับ จี เอส เอส ไอ ไว้ไงนะครับโดยรวมๆ
ได้ครับก็ก็เรียกว่าการให้ความสำคัญกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนี่สำคัญแล้วก็ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบการศึกษานะครับซึ่งน่าจะช่วยให้ขีดอันดับความสามารถของประเทศไทยในเวทีโลกเราน่าจะดีขึ้นค่อนข้างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรวรพลนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการ The Leader Insight ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาครับวันนี้ผมจิระลาไปก่อนสวัสดีนะครับ